ครับก็ โอเคครับคลิปนี้มารีวิวเป็นการรับสินค้านะครับ จากลูกค้าที่ส่งมา ขายนะครับ ทางนั้นจะให้ส่งมาก่อนแล้วก็ ผมจะเป็นคนพิจารณาว่าเครื่องเนี่ยมันตรงตามที่เราคุยกันไหมนะครับ ถ้าตรงตามเครื่องใช้งานปกติ ก็จะโอนเงินตามไปนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเขา ส่งแฟลชมานะครับ <laughs> สภาพมันค่อนข้างโหดหน่อยอันนี้ผมขออนุญาตปิด ที่อยู่ไว้ก่อนนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับ ก็ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ สภาพสินค้า มันค่อนข้างจะ <laughs> โหดอยู่นะครับสำหรับการส่ง แฟลชมานะครับ ก็ ตัวนี้เป็นPS Vita รุ่นพันนะครับเขาส่งมาขาย ก็เดี๋ยวลองมาแกะให้ดูเลยนะครับ ไปพร้อมๆกันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะครับ ก็จะ <laughs> ลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยว สภาพมันค่อนข้างโหดนะครับ อันนี้แบบแกะกันแบบเรียวๆนะครับ โอเคครับเปิดกล่อง เข้ามานะครับ ก็จะมีนี่ครับเขาก็จะแพ็คมา นี้เลยนะครับ นี่คือลูกค้าส่งมานะครับ ผมยังไม่ได้แกะดูก่อนเลยนะนี่คือแบบ สดๆร้อนๆจากแฟลชเมื่อกี้เลย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็น ยางรัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มีเป็นพวก อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ สายชาร์จนะเดี๋ยวดูสภาพดูดีนะครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวต้องลองทดสอบเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็น ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ <laughs> ค่อนข้างจะ จอติดส้มเยอะนะครับ อาจจะต้อง <laughs> คุยเรื่องราคากันใหม่เพราะว่า จอค่อนข้างติดส้มเยอะนะครับ แบบรอบๆเครื่องขนาดนี้เลย นะครับดูนะครับ นี่ผม ตัวนี้เป็นรุ่นพันนะครับ แปลงเรียบร้อยเขาบอก นะครับ ไม่ได้ปิดเครื่องมานะครับ นี่นะครับ มี PKDJ มี FIFA 21ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มี สองชิ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้ต่อไปผมก็จะเช็คพวก setting ต่างๆนะครับ ว่ามันตรงตามที่เขาคุย มาหรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้เขาบอกว่า แปลงเล่นผ่านเมม 32 กิก แต่ว่าขึ้นที่ 14 กิก นะครับ แล้วก็ เช็ค System พวก Network อะไรต่างๆนะครับ Wi-Fi Setting อันนี้ก็สามารถหาคลื่น Wi-Fi เจอนะครับ แต่เราต้องไปทดสอบอีกทีว่าสามารถเชื่อมได้ไหมนะครับ สามารถโหลดเกมได้ปกติหรือเปล่านะครับ Mobile Network แสดงว่าตัวนี้เป็นตัว 3G นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 3G สามารถใส่ซิมได้ โอเคนะครับ ก็ นี่ครับ ตัวนี้มีเป็น PKGJ มา มี God of War มี FIFA 21 นะครับ ที่มากับเครื่อง เสียงปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ได้ปกตินะครับ ก็ ต่อไปผมก็จะเช็คพวก การชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผม ขอไปทดสอบเครื่องนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะ ลงขายอีก ที่หนึ่งนะครับ ให้ดูว่า ราคาอะไรยังไงนะครับ ก็ถ้าเช็คเรียบร้อยเราก็จะโอนเงินให้กับลูกค้าที่ส่งมาขายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มารีวิวการรับสินค้า เบื้องต้นนะครับใครที่สนใจส่งมาขายก็ ทักมาที่เพจได้นะครับต้องการเงินเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ